สำหรับเบียร์นะชะนีขี้เกียจอย่างเรา เราจะฉีกออกแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะกรอกปากเลยค่ะทุกคนแบบนี้ได้นะไม่ผิดกฎหมายแล้วก็ไม่ผิดกฎของการทานของเขาด้วยทำได้ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง YouTube I'am fongbeer สำหรับคอนเทนต์วันนี้นะคะเบียร์จะมาพูดถึงเรื่องขี้ค่ะทุกคนขี้ใครขี้เรานั่นแหละนะคะขี้ของทุกๆคนเลยนะคะเออใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องขี้ไม่ว่าจะเป็นขี้แตกหรือว่าขี้ไม่ออกนะคะขี้กระปิดกระปอยหรือว่าระบบลำไส้ไม่ดีอะไรอย่างนี้นะคะให้หยุดฟังคลิปนี้เลยนะทุกคนเบียร์เองก็เป็นชะนีที่มีปัญหาเรื่องลำไส้เหมือนกันคือเป็นคนที่ท้องผูกมากแล้วไม่ได้เพิ่งเป็นนะคือเป็นมาตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่จำความได้ก็จำได้ว่าตัวเองเป็นคนที่ขี้เหนียวนะคะขี้ไม่ออกนะคะคือแบบนานๆทีอื้อต้องกินผักทีเป็นกะละมังอะทุกคนถึงจะอื้อออกทุกคนคิดออกไหมคืออึดอัดมากแล้วพอเรายิ่งโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นระบบขับถ่ายเรามันแย่มากมากมากเนี่ยมันยิ่งทำให้เรามีปัญหาเยอะขึ้นนะทั้งทำให้พุงใหญ่หน้าดำหน้าคล้ำและที่สำคัญคือปากเหม็นระบบต่างๆรวนไปหมดนะคะรวนรวมไปถึงแบบทำให้เราแบบป่วยง่ายเป็นหวัดง่ายเพราะว่าพวกอึหรือว่าสิ่งสกปรกต่างๆมันก็อยู่ในลำไส้ของเราเนี่ยแหละทุกคนมันไม่ออกนะแล้วเวลาที่ไปไปนั่งส้วมนานๆนะบางทีมันก็ต้องบิ้วเนาะต่อมาคืออะไรจ๊ะ <laughs> เขาเรียกพี่ลิซซี่ค่ะขี้ไม่ออกเราไปนั่งอยู่ในส้วมนานๆพี่ลิซซี่ถามหาทุกคนคืออึดอัดมากไปเจอตัวนี้มาทุกคนเลยอยากจะเอามาแนะนำนะคะอันนี้คือกินไปบ้างแล้วนะคะไม่ใช่บ้างแหละกินไปแบบจะหมดกล่องแล้วนะคะตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของ Verena เห็นหน้าตาไหมคะคาลิสโปรไบโอติกนะคะเขาดียังไงตัวนี้คือบอกไว้เลยว่าเป็นอะไรที่แปลกมากไม่เคยเจอค่ะตัวนี้ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจุลินทรีย์โปรไบโอติกนะคะที่มีสารสกัดจากพรีไบโอติกซึ่งเจ้าตัวพรีไบโอติกเนี่ยนะคะเขาเป็นสารตัวหนึ่งที่อยู่ในน้ำนมแม่นะคะแล้วตัวนี้เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยเลยนะที่เอาสารพรีไบโอติกมาใช้ในการกระตุ้นการสร้างจุลินทรีย์ในลำไส้เออคือมันเวอร์วังมากเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูหน้าตาของกล่องเขาก่อนนะคือชอบมากนี่เลย ด้านในเขาจะเป็นซองแบบนี้นะคะซองเหลืองๆแบบนี้เลยนะคะทุกคนสำหรับวิธีการทานคือง่ายมากๆนะคะจะทานได้ทั้งหมดสามแบบด้วยกันก็คือผสมใส่น้ำผลไม้หรือว่านมก็ได้หรือว่าจะเอาไปผสมใส่กับพวกอาหารต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นพวกสลัดหรือว่าอาหารเช้าอะไรเงี้ยผสมได้เลยนะคะแนะนำวิธีการทานอีกอย่างนึงก็คือสำหรับเบียร์นะชะนีขี้เกียจอย่างเราเราจะฉีกออกแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะกรอกปากเลยค่ะทุกคนแบบนี้ได้นะไม่ผิดกฎหมายแล้วก็ไม่ผิดกฎของการทานของเขาด้วยทำได้ วิธีการทานก็ง่ายๆประมาณนั้นเลยนะคะทุกคนเวลาที่เราฉีกใส่ปากก็ง่ายๆเนาะไม่ต้องไปชงอะไรมากมายก็ฉีกใส่ปากเทน้ำใส่เลยอะไรอย่างนี้ก็โอเคสำหรับเบียร์นะคะสำหรับตัวนี้เนาะเวลาที่เราทานแล้วเราไม่ต้องกลัวอ้วนนะเพราะว่าเขาไม่ให้พลังงานและเขาไม่มีสารสกัดจากน้ำตาลเขาไม่ได้ใส่น้ำตาลลงไปทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่ห่วงเรื่องความอ้วนเนี่ยก็ทานได้เลยสบายใจนะคะตัวนี้นอกจากจะช่วยเรื่องปรับระบบลำไส้เพิ่มจุลินทรีย์ในลำไส้แล้วยังช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันด้วยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทานแล้วเราจะได้ทั้งระบบขับถ่ายที่ดีแล้วก็สุขภาพที่ดีนั่นเองนะคะ ใครที่สนใจอยากจะลองเอาไปใช้เอาไปกินเอาไปทานดูนะคะ แนะนำให้ทานให้เป็นเวลาอย่างที่เบียร์บอกไว้เนาะแล้วก็หาซื้อได้ที่ร้าน Eve and Boy นะคะหนึ่งกล่องเนี่ยมีสิบซอง ราคาที่เบียร์ได้มานะคะคือ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งราคาปกติของเขานะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยห้าสิบ อะไรสักอย่างนี่เลยไปจำไม่ได้แล้วเนาะลองไปติดตามดูนะคะ หรือจะสั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้นะคะเดี๋ยวเบียร์จะใส่ไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ ลองไปสั่งซื้อมาทานดูคือมันดีจริงๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เบียร์ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็คอมเมนต์ให้กำลังใจเบียร์นิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ